สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชม รถไถเดินตามทำรุ่นข้าวโพดนะครับ อันนี้เพิ่งได้ผ่านทำรุ่นมาใหม่ครับ เพิ่งไปเบิกมาเลย ใหม่ๆร้อนๆลงแปลงแรกเลยนะครับสำหรับผานหัวหมู หรือผานทำรุ่นข้าวโพดนะครับสองแถว อันนี้เป็นค่ายของอะไรไม่รู้ครับไม่มี อันนี้เป็นโนเนมนะครับ ได้มาในราคา 2,900 บาทนะครับสำหรับผานชุดนี้ อายุข้าวโพดตอนนี้ แปลงนี้อยู่ที่ 25 วันนะครับ นับจากวันยอดเลย 25 วันนะครับ อันนี้ก่อนแท็กเราก็ต้องใส่ปุ๋ยรองพื้น หรือปุ๋ยยูเรียนะครับ รองพื้นมันก็ไม่เชิงลงพื้นนะครับ แต่คือใส่ปุ๊บแล้วก็เราทำรุ่นไปเนี่ย ดินมันก็จะกบปุ๋ยทำให้ได้ปุ๋ย 100% นะครับข้าวโพดก็จะกินปุ๋ย 100% ถ้าแบบหว่านปุ๊บไม่ไถกบหรือไม่ทำรุ่นกบข้าวโพดก็จะกินปุ๋ยไม่ถึง 100% นะครับ อยู่ประมาณ 60% 70% นะครับ ก็จะไปกับแดดไปกับอากาศไปกับลมหมดนะครับ ใส่ปุ๋ยเสร็จทำรุ่นดีที่สุดนะครับ เหตุผลที่ทำรุ่นครั้งนี้ก็คือผมหยอดข้าวโพดในนานะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องยกร่องข้าวโพดหยอดนะครับ ใช้ร่องยกร่องธรรมดา หยอดธรรมดา แล้วก็เอามายกร่องที่หลังเอาแบบนี้นะครับ มันก็จะมีเสียหายบ้างเล็กน้อยนะครับ ช่วงหัวไร่ปลายนานะครับ ช่วงหัวงานช่วงเลี้ยว ข้อดีมีมากกว่าข้อเสียครับ ข้อเสียก็แค่จะเหยียบข้าวโพด มันก็ไม่เยอะหรอกครับ มันก็ต้องทำใจเอานะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำรุ่น น้ำท่วมหรือฝนตกขึ้นมา มันก็จะขังอยู่ที่กกข้าวโพดนะครับ ถ้าเราทำรุ่นแล้วก็คือจะทำเป็นรุ่นทำเป็นร่อง น้ำจะไม่ขังนะครับ น้ำก็จะอยู่ในร่อง แล้วก็ทำฆ่าหญ้าวัชพืชนะครับ โดยที่เราไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าเลยครับ อันนี้เตียนมากครับ ถากหญ้าไปในตัวนะครับ ใส่ปุ๋ยพร้อมข้าวโพดก็จะพุ่งไวนะครับสำหรับการทำรุ่นจะโตไวมากครับ ผมสังเกตดูจากปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วผมก็ทำถ้าดูจากคลิปก่อนๆผมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ดูอีกรอบนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับว่าการทำรุ่นข้าวโพดมีผลดีต่อข้าวโพดมากครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตาม ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากช่วยกดติดตามช่องเจมส์อัดสดด้วยนะครับ มีคลิปข่าวสารสาระดีๆ ก็จะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำมันแพงนะครับ ปุ๋ยแพงก็ต้องใส่นะครับ ไม่ใส่ก็ข้าวโพดเราก็จะไม่ได้กินนะครับ ตอนนี้ยูเรียอยู่ลูกละ 1,350 นะครับ ผมใส่อยู่ไร่ละ 40 โลนะครับ ตอนนี้ไร่ละ 40 โลจะมีผสมสูตร 15 ผสมกับยูเรียนะครับ ผสมกันอยู่ประมาณ 40 โล 50 โลนะครับ กำลังดีครับ ไม่มากไม่น้อย เดี๋ยวจะใส่อีกรุ่นช่วง 45 วันนะครับ อันนี้ได้ 25 วันก็อีกสัก 20 วันก็ใส่อีกทีจบเลยครับ ใส่ 3 เที่ยว อันนี้เป็นคุณพ่อนะครับ คุณพ่อกับผมก็จะช่วยกันทำงานทำเกษตรอยู่ที่บ้านตลอดนะครับ ไม่ได้จ้างลูกน้องหรือไม่ได้จ้างใครนะครับ ช่วยทำกันเอง แปลงนี้ 27 ไร่ครับ วันนี้เพิ่งมาเริ่มแทกเป็นวันแรก ก็จะติดๆขัดๆหน่อยครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ